ที่บ้านดงบัง แดนสนธยา หลังจากที่ช่วยกันสุมไฟเผาร่างอันน่าสยองของกระหังดำจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านแล้ว ความตื่นเต้นบรรเทาลงแล้ว พ่อเฒ่าเทและชาวบ้านพากันเหลียวแลหาส่างอุ่นเปิง แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่มีใครพบเจอเขาเลย ในที่สุดพ่อเฒ่าเทก็พูดขึ้นกับทุกๆคนว่า ชายหนุ่มคนนี้แปลกเข้ามาในเมืองของเราได้ตามลำพัง แล้วจู่ๆก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย น่าอัศจรรย์ หรือจะเป็นมนุษย์วิเศษที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือพวกเราให้พ้นจากภัยของกระหังดำนั้น นั่นน่ะสิ พวกเรายังไม่ทันจะได้ขอบคุณตอบแทนความดีของเขาเลย คนดีๆมีความสามารถอย่างเนี้ย หากเขาอยู่กับพวกเราจะเกิดคุณประโยชน์แก่เมืองบางบทของเรามากทีเดียวหัวหน้าบ้านดงบังเอ่ยขึ้นด้วยความเสียดาย เขาชื่ออะไรนะ บ้านของเขาอยู่ที่ไหน ชาวบ้านบางคนก็พูดถาม พ่อเฒ่าเทก็ตอบว่า เขาชื่อส่างอุ่นเปิง เป็นมนุษย์ชาวเมืองแม่ฮ่องสอน มากับกองวัวต่าง เขาเป็นคนดีมาก พูดจาไพเราะ มีน้ำใจอ่อนน้อม ทั้งยังมีความสามารถกล้าหาญชาวบ้านดงบังเมืองบางบทได้ฟัง ต่างก็พากันประทับจิตประทับใจต่อเรื่องราวของส่างอุ่นเปิง วีรบุรุษผู้จากไปอย่างไร้ร่องรอย สักวันเขาอาจจะกลับมาอีก ชาวเมืองบางบทแดนสนธยาทั้งหลายพากันมุ่งหวัง เมื่อเจ้ากระหังดำที่ดุร้ายตนนั้นตายแล้ว ความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านดงบังต่างดีอกดีใจกันทั่วหน้า แต่ก็ดีใจกันได้ไม่นาน เพราะหลังจากนั้นเพียงห้าวัน สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อันเป็นเรื่องเลวร้ายก็บังเกิดขึ้นกับพวกเขาอีก นั่นคือกลางดึกคืนวันที่ห้า ปรากฏมีกระหังดำอีกตนหนึ่ง ร่อนบินลงมาจากท้องฟ้า วนเวียนอยู่เหนือหมู่บ้านดงบัง พลางส่งเสียงกรีดก้อง เป็นสำเนียงที่น่าสะพรึงกลัว แล้วมันก็พุ่งลงมาจับเอาชาวบ้านไปกินอีกคนหนึ่ง ชาวบ้านต่างสะดุ้งผวาหวาดหวั่น พูดบอกกันและกันว่า ต้องเป็นคู่ของมัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนของมันแน่ๆ โธ่เอ๋ย น่ากลัวเหลือเกิน นี่พวกเราจะทำยังไงกันดี ลุงเทต้องให้ลุงเทไปตามมนุษย์คนนั้นมาช่วยเราให้เร็วที่สุดหากไม่เช่นนั้นเผ่าพันธุ์บังบดดงบังของพวกเราจะต้องพบกับความวิบัติเสื่อมสูญ พวกเรายี่สิบหลังคาเรือนประชากรเก้าสิบคนตอนนี้ถูกจับไปกินแปดคนแล้วหากกำจัดมันไม่ได้พวกเราจะต้องตายกันไปเรื่อยๆจะไม่มีคนเหลืออยู่เลย หัวหน้าบ้านดงบังเมืองบังบดรีบประชุมลูกบ้านอย่างเร่งร้อนส่งตัวแทนชาวบ้านสามคนโดยให้พ่อเฒ่าเทเป็นผู้นำออกตามหาส่างอุ่นเปิงเพื่อให้กลับมาช่วยปราบผีกระหังดำ พ่อเฒ่าเทและคนหนุ่มชาวบังบดอีกสองคนจึงออกจากหมู่บ้านดงบังติดตามค้นหาส่างอุ่นเปิงด้วยความสามารถพิเศษของชาวบังบดคือการเดินทางได้อย่างรวดเร็วซึ่งผู้คนมนุษย์ทั่วไปไม่อาจทำได้ ตอนเที่ยงวันวันนั้นคนในเมืองแม่เสรียงหลายคนได้เห็นชายแปลกหน้าเป็นคนแก่คนหนึ่งชายหนุ่มสองคนสะพายย่ามใบโตเที่ยวเดินตามหากองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงชาวเมืองแม่เสรียงซึ่งอยู่ในตลาดจึงได้บอกว่ากองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงเพิ่งเดินทางมาถึงแม่เสรียงเมื่อวานนี้ตอนนี้พักอยู่ใกล้วัดศพหานใต้ในเวียงโน้น ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้บ่ายตาอินตะและจายโพคุมกองวัวต่างมาหยุดพักที่ใกล้วัดศพหานใต้ก่อนจะเดินทางต่อไปยังเมืองแม่ฮ่องสอนมีคนแปลกหน้าสามคนเดินเข้ามาหาชายสูงอายุคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นว่า พ่อหนุ่มนี่คือกองวัวต่างของนายฮ้อยส่างอุ่นเปิงใช่หรือไม่ใช่แล้วพ่อลุงพ่อลุงมีธุระอะไรหรือจายโพถามมีธุระเร่งด่วนมากอยากพบนายฮ้อยส่างอุ่นเปิงให้เร็วที่สุด นายฮ้อยส่างอุ่นเปิงไม่อยู่หรอกพ่อลุงเขาแวะไปหาท่านครูบาสวนที่วัดดอยล้อมบ้านแม่ตะควรโน้นคงพักอยู่ที่นั่นหลายวันพ่อลุงไปหาเขาที่นั่นเถอะ ถามทางเขาไปท่านครูบาสวนวัดดอยล้อมใครๆก็รู้จักท่านทั้งนั้น ขอบคุณพ่อหนุ่มขอบคุณมากชายสูงอายุพูดบอกจายโพ พ่อลุงมาจากไหนกันตาอินตะถามขึ้นบ้าง มาจากบ้านดงบัง ชายสูงอายุตอบแล้วชวนคนที่มาด้วยสองคนกลับหลังเดินจากไปทันทีจายโพกับตาอินตะมองตามแต่แล้วก็ต้องพากันสะดุ้งโหยงเพราะจู่ๆร่างของคนทั้งสามก็หายวับไปกับตาราวกับภูตผี ใจโผเราโดนผีหลอกแล้วผีหลอกตอนกลางวันตาอินตาอุทานจายโพก็เช่นกันเห็นชัดๆกับตาขนลุกเกลียวไปทั่วตัว ที่วัดดอยล้อมส่างอุ่นเปิงกำลังกวาดถูศาลาวัดทุกๆครั้งที่มาพักวัดนี้มาเยี่ยมท่านครูบาสวน เขามักจะไม่อยู่นิ่งเฉยทำนั่นทำนี่อันเป็นประโยชน์แก่ศาสนสถานตามวิสัยของเขาที่เคยได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเจ้าส่างน้อยลูกศิษย์ของหลวงพ่อครูบาถูนะผู้ทรงคุณแห่งวัดป่าเฮิงเวียงกึ๋งในอดีตโน้น ซึ่งลักษณะนิสัยขยันมีน้ำใจของส่างอุ่นเปิงนี้ทำให้เขาเป็นที่รักที่ชื่นใจของท่านครูบาสวนและพระภิกษุทุกรูปรวมทั้งศรัทธาสาธุชนชาววัดดอยล้อมซึ่งต่างก็รู้จักส่างอุ่นเปิงเป็นอย่างดีเมื่อเห็นส่างอุ่นเปิงแวะมาพักวัดดอยล้อมครั้งใดก็จะพากันยินดีทุกครั้งขณะที่กำลังถูพื้นศาลาอยู่ส่างอุ่นเปิงมองไปที่ประตูศาลาได้เห็นชายสามคนปรากฏตัวขึ้นเมื่อได้เห็นกันและกันเพียงแวบเดียวต่างฝ่ายต่างก็จดจำกันได้ พ่อลุงเท ส่างอุ่นเปิงอุทาน ส่างอุ่นเปิงส่างอุ่นเปิงชายสูงอายุก็อุทานด้วยความยินดี มาได้อย่างไรนี่พ่อลุงเท ส่างอุ่นเปิงรีบเก็บไม้ถูพื้นรู้สึกตื่นเต้นพาพ่อเฒ่าเทและชาวดงบังสองคนนั้นเข้าไปกราบนมัสการท่านครูบาสวนพ่อเฒ่าเทและคณะก้มลงกราบด้วยความเคารพนอบน้อมท่าทางตื่นเต้นเช่นกันพอกราบแล้วส่างอุ่นเปิงก็แนะนำขึ้นว่า ท่านครูบาครับนี่คือพ่อลุงเทชาวบ้านดงบังเมืองบางบทแดนสนธยาเขาเดินทางมาถึงเมื่อครู่ยังไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร ท่านครูบาสวนผู้เป็นพระสุปฏิปันโนจ้องดูพ่อลุงเทและคณะผู้เดินทางมาจากโลกต่างมิติด้วยสายตาที่คมวาวท่านพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบๆว่า โยมเอ๋ยแทบไม่เคยปรากฏเลยที่คนเมืองบางบทจะข้ามมิติภพมาจากแดนสนธยามายังเมืองมนุษย์ได้ พระคุณเจ้าใช่แล้วแทบจะไม่มีเลยเป็นเช่นนั้นจริงๆชาวบางบทมีปกติวิสัยซ่อนเร้นพรางตัวอยู่ในแดนป่าเขาลำเนาไพรยากที่มนุษย์จะได้พบเห็นยกเว้นคนบางคนที่พวกเรารักเรานับถือพวกเราจึงจะเปิดทางให้เข้าไปสู่ดินแดนของเราได้และยังมีคนอีกพวกหนึ่งที่เข้าไปยังดินแดนบางบทได้ตลอดเวลาแต่ก็มีน้อยนักนั่นคือผู้ทรงฌานในหมู่มนุษย์ซึ่งหาได้ยากเหลือเกินพระคุณเจ้าพ่อเฒ่าเทชาวบางบทพูดตอบ อ๋ออย่างนั้นหรือแล้ววันนี้พากันมาถึงที่นี่มาพบกับส่างอุ่นเปิงด้วยเรื่องอันใด ท่านครูบาสวนถามอีกอย่างสงสัย พระคุณเจ้า พวกเราชาวบางบทบ้านดงบังกำลังเดือดร้อนจากภัยผีกระหัง ผีกระหังตนแรกจับพวกเราไปกินเจ็ดคน ส่างอุ่นเปิงผู้นี้เข้าไปช่วยปราบมันได้ แต่แล้วอีกห้าวันต่อมา ก็มีอีกตนหนึ่งเกิดขึ้น มันมาจับชาวบางบทไปกินอีกคน ไม่มีใครในเมืองของเราสู้กับมันได้เลย พวกเราไม่รู้จะทำอย่างไร จึงออกมาตามหาส่างอุ่นเปิง ขอให้เขากลับไปช่วยเหลือ ก่อนที่จะถูกกระหังจับกินหมดทั้งหมู่บ้าน พระคุณเจ้า แปลกหนอ ชาวบางบทไม่มีอิทธิฤทธิ์ป้องกันตนเองได้เหรอ ไม่มีหรอกพระคุณเจ้า ชาวบางบทก็คล้ายมนุษย์ทั่วไป ไม่มีฤทธิ์มีเดชแต่อย่างใด เพียงแต่หายตัวได้ พรางตัวได้ เดินทางได้ว่องไวเท่านั้นเอง แล้วพรางตาจากภูตผีกระหังเหล่านั้นไม่พ้นเหรอ ไม่พ้นหรอกพระคุณเจ้า ผีกระหังมีฤทธิ์มองเห็นบ้านเมืองของพวกเราได้ พวกเราสู้กับมันไม่ได้เลย พวกเรามานี่จะมาขอร้องให้ส่างอุ่นเปิงไปช่วย พูดดังนั้นแล้วพ่อเฒ่าเทก็หันมาทางส่างอุ่นเปิงขอร้องขึ้นอีกว่า ส่างอุ่นเปิงไปช่วยพวกเราอีกสักครั้งเถอะ พวกเราไม่มีที่พึ่งแล้ว รีบไปกับพวกเราได้โปรดเถิด ส่างอุ่นเปิงได้ฟังเช่นนั้นก็หันไปสบตากับท่านครูบาสวนขอคำปรึกษาขอความเห็น แต่ท่านครูบาก็นิ่งเงียบไม่พูดไม่เอ่ยคำใดๆ ส่างอุ่นเปิงจึงถามท่านด้วยความเคารพขึ้นว่า ท่านครูบาครับเฮาควรจะไปดีหรือไม่ ตัดสินใจเองเถอะโยมส่างอุ่นเปิงจงตัดสินใจเอง ส่างอุ่นเปิงเงียบไปครู่หนึ่งก็ถามพ่อเฒ่าเทว่า พ่อลุงได้ยินว่าคนเมืองมนุษย์หากเข้าไปเมืองบังบดแล้วมักจะกลับออกมาไม่ได้จะต้องอยู่ที่นั่นตลอดชีวิตใช่หรือไม่พ่อเฒ่าเททำท่าอึกอักอึกอักก่อนที่จะตอบว่า ใช่ใช่ต้องเป็นเช่นนั้นแต่แต่ยกเว้นส่างอุ่นเปิงเพราะส่างอุ่นเปิงเข้าออกเมืองบังบดได้มีพลังอำนาจนอกเหนือจากการควบคุมของพวกเราดังจะเห็นได้จากคราวที่แล้วมา กรุณาเถอะส่างอุ่นเปิงไปช่วยเราเราไม่มีพิษไม่มีภัยต่อส่างอุ่นเปิงหรอกหากไม่ไปช่วยบ้านดงบังต้องถึงความวิบัติอย่างแน่นอน ส่างอุ่นเปิงได้ฟังเช่นนั้นก็บังเกิดความเมตตาสงสารอันเป็นคุณธรรมประจำใจเขาไม่อาจจะทนนิ่งดูดายต่อผู้ประสบทุกข์ซึ่งมาขอความช่วยเหลืออยู่ต่อหน้าได้นายฮ้อยหนุ่มหันไปทางท่านครูบาสวนซึ่งเขาเคารพศรัทธานับถือประนมมือพูดกับท่านว่า ท่านครูบาครับเฮาจะไปช่วยพวกเขานะขอบารมีท่านครูบาจงคุ้มครองเฮาด้วยเถอะ ท่านครูบาสวนไม่ได้พูดขัดขวางท่านหันไปหยิบด้ายมนต์จากพานไม้มาเส้นหนึ่งยกขึ้นบริกรรมเป่าแล้วยื่นให้พลางพูดว่า คล้องคอไว้นะโยมส่างอุ่นเปิงไปแล้วก็จงรีบกลับอย่าอยู่นานอาตมาเป็นห่วงจะรอคอยการกลับมาของโยมอยู่ที่วัดดอยล้อมนี้ ส่างอุ่นเปิงก้มกราบท่านครูบาสวนจากนั้นก็เดินไปก้มกราบพระประธานองค์ใหญ่ในศาลา หยิบปืนหยิบดาบยาวสะพายย่ามก้าวเดินตามหลังชายชาวบางบทจากแดนสนธยาเหล่านั้นลงจากศาลาวัดดอยล้อมพอพ้นเขตประตูวัดก็หายวับไปด้วยเวทมนต์ของชาวบางบททั้งสามคน ส่างอุ่นเปิงเดินตามหลังพ่อเฒ่าเทและชาวบางบทมาได้เพียงครู่เดียว ก็ปรากฏว่าเข้ามาถึงสถานที่เดิมอีกครั้งคือสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่ซึ่งอีกฟากหนึ่งแลเห็นหมู่บ้านดงบังลิบๆอยู่เบื้องหน้าถัดไปคือป่าใหญ่ดงดอยเป็นทิวยาวไกลสุดขอบฟ้ามีหมู่เมฆสีขาวราวกับปุยสำลีลอยฟ่องอยู่เบื้องบนเมื่อส่างอุ่นเปิงเดินข้ามสะพานไปถึงกลางแม่น้ำทางปลายสะพานอันเป็นทางเข้าสู่หมู่บ้านก็มีชาวบ้านมากมายนับเป็นสิบทั้งชายหญิงพากันมายืนคอยและส่งเสียงกู่ร้องตะโกนบอกกัน
มาแล้ว มนุษย์คนนั้นกลับมาแล้ว กำลังเดินข้ามสะพานมา พวกเรามาดูกันเร็ว มากันแล้ว
ภาพของส่างอุ่นเปิงชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งมีผ้าขาวพันโพกหัวหน้าตาคมคายคิ้วเข้มจมูกโด่งในตาคมแต่แฝงไว้ด้วยแววแห่งความเมตตาปราณีอ่อนโยนปรากฏอยู่เบื้องหน้า การมาของเขาเปรียบประหนึ่งการปรากฏตัวของเทพเจ้าบางคนถึงกับน้ำตาเอ่อยืนมองด้วยความตื่นเต้นดีใจจนสุดจะพรรณนา
พวกเรารอดตายแล้ว เขากลับมาแล้วจริงๆ สวรรค์โปรดพวกเราแล้ว
ข่าวการกลับมาของส่างอุ่นเปิงดังไปทั่วหมู่บ้านดงบังอย่างรวดเร็วทั้งคนหนุ่มสาวคนแก่คนเฒ่าลูกเล็กเด็กแดงพ่อแม่ก็อุ้มออกมาต้อนรับส่างอุ่นเปิงกันทั้งสิ้น ส่างอุ่นเปิงเห็นสีหน้าและแววตาของพวกชาวบังบดแดนสนธยาเหล่านั้นแล้วก็สะท้อนใจรำพึงเวทนาอยู่ภายในว่า โอ๋หนอน่าสงสารน่าเห็นใจเหลือเกินเราตัดสินใจถูกแล้วที่ย้อนกลับมาและส่างอุ่นเปิงก็ยังคิดเลยไปอีกว่าผู้คนชาวบังบดบ้านดงบังทั้งหมดนี้คงเคยเป็นญาติมิตรของเขามาแล้วแต่ชาติปางก่อนชาตินี้บุญจึงได้ชักนำพาให้กลับมาเจอกันแม้จะอยู่ห่างไกลกันและกันคนละภพคนละภูมิ ส่างอุ่นเปิงพวกเราดีใจเหลือเกินที่ท่านกลับมา หัวหน้าบ้านดงบังเอ่ยขึ้นพลางจับไม้จับมือของเขาเขย่าด้วยความตื่นเต้น เจ้ากระหังดงมันยังมีอีกตนหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามันจับคนไปกินอีกคนหนึ่งแล้ว ท่านหัวหน้าบ้านแล้วก็พี่น้องชาวดงบังทั้งหลายงั้นคืนนี้ขอให้พวกท่านจงอยู่แต่ในบ้านเรือนของตนปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนามิดชิดเถิดก่อไฟกองใหญ่ไว้ให้เรากองหนึ่งที่กลางหมู่บ้านเมื่อกระหังดำตนนั้นมาเราจะต่อสู้ขับไล่มันเอง ส่างอุ่นเปิงไปพักที่บ้านของพ่อเฒ่าเทภรรยาของผู้เฒ่าเทและลูกสาวออกมาต้อนรับด้วยความยินดี พ่อส่างอุ่นเปิงป้าดีใจที่ส่างอุ่นเปิงกลับมาคราวที่แล้วได้พบกันไม่ทันข้ามคืนก็จากไปไม่ได้ร่ำลากันมาคราวนี้อยู่นานๆนะพักอยู่กับเราหลายๆวันอย่าได้เกรงใจ พอฟ้ามืดชาวดงบังก็ก่อไฟกองใหญ่ขึ้นบนลานดินกลางหมู่บ้านชายฉกรรจ์หลายคนถือหอกถือดาบถือหน้าไม้ออกมาช่วยแต่ส่างอุ่นเปิงพูดบอกพวกเขาว่า พี่น้องทั้งหลายคอยระวังอยู่ในบ้านของตัวเองเถอะเพื่อผีกระหังตนนั้นมันบินไปที่บ้านของพวกท่านลูกเมียหรือคนในบ้านของพวกท่านจะไม่มีใครช่วยป้องกันดูแลผู้ชายชาวบ้านเหล่านั้นก็รับฟังแล้วพากันกลับไปเหลืออยู่กับส่างอุ่นเปิงเพียงสี่ห้าคนรวมทั้งผู้เฒ่าเทและหัวหน้าบ้านด้วยประมาณสามทุ่มดวงดาวระยิบระยับวิบวิบวับวับพร่างพราวฟ้าพลันก็มีเสียงกรีดร้องของกระหังดังก้องมาจากทางดอยสูงเสียงของมันข่มขู่มาแต่ไกลในความมืดครู่เดียวก็มาบินวนเวียนอยู่เหนือหมู่บ้านของชาวบังบดดงบังชาวบ้านต่างพากันตีเกราะเคาะรั้วส่งสัญญาณบอกกันและกัน ส่างอุ่นเปิงยืนแหงนคอมองไปบนฟ้าเห็นเงาร่างสีดำๆของกระหังขนาดใหญ่ร่อนบินวนเวียนไปมาพลางร้องคำรามเสียงเล็กแหลมแหบพร่าของมันน่ากลัวจนชาวดงบังสะท้านเยือกเข้าไปถึงขั้วหัวใจ กระหังดำโฉบลงต่ำตาแดงสองดวงของมันสะท้อนกับเปลวไฟเป็นประกายวับวับมันเห็นส่างอุ่นเปิงและคนอื่นๆข้างกองไฟแล้วมันโฉบไปโฉบมาแล้วก็ส่งเสียงร้องกระพือปีกดังพึบพับพึบพับน่าสยองกลิ่นเหม็นสาบสางราวกับซากศพแห้งๆค้างปีโชยไปทั่วบริเวณแล้วบัดดลนั้นมันก็ดำดิ่งทิ้งตัวลงมาอย่างรวดเร็วชาวดงบังที่ยืนถือมีดอยู่ต่างแตกกระเจิงวิ่งเอาตัวรอดหลบไปทั้งสิ้น ส่างอุ่นเปิงซัดบางสิ่งบางอย่างขึ้นใส่มันสุดแรงเกิดเป็นสะเก็ดลูกไฟดวงเล็กๆมากมายวูบวูบวาบวาบพุ่งสวนขึ้นไปปะทะเงาร่างของเจ้าปีศาจกระหังดำตนนั้นอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตา ต่อไฟอาคมเอ๋ยจงกำราบมันให้มันตกลงมาแต่อย่าให้มันถึงตายส่างอุ่นเปิงร้องสั่งต่อไฟอาคมด้วยพลังเตโชฌานร่างของกระหังดำที่ดิ่งลงมาหมายจะขย่ำฉีกส่างอุ่นเปิงให้แหลกเป็นชิ้นๆนั้นเสียหลักหมุนคว้างๆอยู่กลางอากาศมันหวีดร้องเสียงโหยหวนยังเจ็บปวดสุดเสียงสุดชีวิตต่อไฟอาคมนับร้อยบินพลูพลูรุมกัดต่อยด้วยพิษร้ายจนร่างของกระหังดำร่วงกระแทกกับพื้นดินดังพลักดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่ท่ามกลางฝูงต่อไฟมันกรีดร้องตัวสั่นสะท้านปานจะขาดใจอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าส่างอุ่นเปิงเมื่อเห็นมันบินไม่ไหวแล้วจึงร้องสั่งฝูงต่อไฟอาคมของเขา พอแล้วต่อไฟอาคมพอแล้วจงกลับมา สิ้นคำต่อไฟอาคมก็บินพลูออกจากร่างอันสั่นสะท้านของกระหังเป็นสายๆมาร่วงหล่นเป็นใบไม้อยู่ต่อหน้าของส่างอุ่นเปิงชาวบางบทที่แตกกระเจิงเห็นกระหังสิ้นฤทธิ์ก็พากันวิ่งกลับเงื้อง่าหอกดาบหมายจะแทงจะฟันให้มันดับดิ้น แต่ส่างอุ่นเปิงร้องห้ามไว้เขาห้ามว่า พี่น้องทั้งหลายหยุดก่อนอย่าฆ่ามันดูมันสิมันเป็นกระหังผู้หญิงเห็นผมยาวของมันไหมหน้าอกของมันนั่นเห็นไหม ท่ามกลางแสงไฟสว่างนั้นชาวบางบทดงบังได้เห็นกับตาเป็นอย่างที่ส่างอุ่นเปิงพูดจริงๆจะจัดการกับมันยังไงดี ชาวดงบังต่างมองดูร่างกระหังด้วยความสยดสยองในขณะที่มันก็ส่งเสียงร้องครางยังหวาดกลัวคล้ายจะขอชีวิตไว้ นางกระหังเราจะให้โอกาสเจ้าเจ้าจงไปจากที่นี่หากขืนกลับมาอีกเจ้าจะต้องตายเหมือนคู่ของเจ้าจงจำไว้จงรีบไปแล้วอย่ากลับมา ส่างอุ่นเปิงพูดบอกแล้วก็ล้วงข้าวสารเสกในย่ามซัดใส่ร่างของมันด้วยความเมตตาปราณีเพื่อถอนพิษร้ายของต่อไฟอาคม นางกระหังซึ่งเจ็บปวดคล้ายจะสิ้นใจอยู่รอมร่อครั้นถูกถอนพิษต่อไฟก็พลันกลับฟื้นมีเรี่ยวแรงขึ้นมาอย่างน่าพิศวงสายตาคมกล้าด้วยพลังฌานกสิณของส่างอุ่นเปิงที่จ้องมองรวมทั้งกระแสเสียงของเขาที่พูดสั่งเป็นดังเสียงประกาศสิทธิ์ที่ทำให้นางกระหังบังเกิดความสะดุ้งกลัวลนลานสุดหัวใจ มันกระเสือกกระสนพลางส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญกางปีกกระพือโผพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งมีหมู่ดวงดาราส่องแสงแวววาวพราวพราย ส่างอุ่นเปิงมันจะไม่กลับมาอีกหรือ พ่อเฒ่าเทถาม ไม่มาแล้วพ่อลุงนับแต่วันนี้เป็นต้นไปผีปีศาจตนใดจะเข้ามารบกวนหมู่บ้านดงบังแห่งนี้ไม่ได้อีกเลยเราจะฝังหินอาคมกันไว้ให้ รุ่งเช้าส่างอุ่นเปิงก็ให้หัวหน้าบ้านจัดหาก้อนหินกลมๆ ขนาดเท่าผลแตงโมสี่ก้อนมาให้เขาเสกบริกรรมด้วยพลังแห่งฌานกสิณแล้วก็พูดบอกว่า จงฝังไว้ในดินรอบหมู่บ้านทั้งสี่ทิศตราบใดที่หินมนอาคมสี่ทิศนี้ยังอยู่จะไม่มีภูตผีปีศาจร้ายเข้ามาในเขตหมู่บ้านนี้ได้อีกเลยชาวบ้านดงบังแดนสนธยาต่างดีอกดีใจพากันมาขอบคุณส่างอุ่นเปิงชักชวนให้ส่างอุ่นเปิงพำนักอยู่ด้วย ส่างอุ่นเปิงอยู่กับพวกเราเถอะอยู่กับพวกเราตลอดไปพวกเรายินดีต้อนรับท่าน แต่ส่างอุ่นเปิงปฏิเสธอย่างนุ่มนวลไม่ให้เสียน้ำใจโดยพูดบอกว่า พี่น้องทั้งหลายขอบคุณที่มีไมตรีให้แต่เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ภาระชีวิตของเราในเมืองมนุษย์นั้นมีอยู่เป็นอันมากแต่เราก็มีความยินดีเต็มใจจะกลับมาที่นี่อีกเมื่อมีโอกาสอันสมควร ชาวบ้านดงบังเมืองบังบดได้ฟังส่างอุ่นเปิงพูดดังนั้นก็ต่างพากันเข้าใจจัดงานพิธีเลี้ยงอำลาอาลัยให้ส่างอุ่นเปิงอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นกลางหมู่บ้านหนุ่มๆสาวๆพากันมาฟ้อนมารำขับร้องเล่นเพลงให้ส่างอุ่นเปิงได้ชมอย่างครึกครื้นคนสูงอายุก็มากล่าวคำอำนวยอวยพรครั้นพอสมควรแก่เวลาส่างอุ่นเปิงก็ขอตัวเดินทางกลับชาวดงบังทั้งหมด ก็พากันเดินตามมาส่งจนถึงปลายสะพานข้ามแม่น้ำมอบของฝากเป็นผลไม้และขนมแห้งหลายชนิดใส่ตะกร้าหลายใบให้คนหนุ่มสามคนหาบมาส่งส่างอุ่นเปิงโดยมีพ่อเฒ่าเทเป็นผู้นำทางเช่นเดิม ผู้เฒ่าเทพาส่างอุ่นเปิงมาส่งถึงวัดดอยล้อมในตอนบ่ายสามโมง ท่านครูบาสวนนั่งคอยอยู่บนอาสนะก่อนแล้วพ่อเฒ่าเทประนมมือกราบพูดว่า พระคุณเจ้า พวกเราชาวดงบังขอขอบพระคุณพวกเรานำส่างอุ่นเปิงกลับมาส่งแล้วและหวังว่าในโอกาสต่อไปพระคุณเจ้าจะได้เมตตาไปโปรดพวกเราชาวเมืองบังบดบ้าง ขอนิมนต์ไว้ล่วงหน้านะครับท่านครูบา เจริญพรโยมเทแล้วอาตมาจะชวนโยมส่างอุ่นเปิงเขาไปด้วยขอรับนิมนต์ ในการต่อมาไม่นานท่านครูบาสวนและส่างอุ่นเปิงได้เดินทางกลับไปยังบ้านดงบังแดนสนธยาแห่งนั้นอีกหลายครั้งได้แสดงธรรมโปรดชาวดงบังให้อยู่ในศีลในภาวนาชาวบ้านดงบังได้สร้างศาลาธรรมหลังใหญ่ขึ้นในหมู่บ้านหลังหนึ่งไว้เป็นที่ต้อนรับท่านครูบาสวนและส่างอุ่นเปิง ท่านครูบาสวนได้มอบพระพุทธรูปซึ่งแกะสลักด้วยไม้หอมกฤษณาอันศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งให้ประดิษฐานไว้ที่ศาลาธรรมแห่งนั้นเพื่อให้ชาวดงบังได้พากันกราบไหว้บูชา และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาชาวดงบังแดนสนธยาก็ต่างใช้ชีวิตอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขสถาพร